สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลล่าสุดนะคะ จากบมจเจ้าสัว Foods Industry หรือว่า CHAO ค่ะ
ครับผม
ได้ข้อมูลมาจากงาน Opportunity Day ไตรมาส 1 ปี 2568 เลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของผู้นำตลาดขนมขบเคี้ยวรายนี้เป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาอัปเดตกันเพราะว่าแม้ภาพรวมผลประกอบการ Q1 เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสดใสนักนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องราวเบื้องหลัง มีความท้าทาย แล้วก็มีแผนในอนาคตที่น่าสนใจทีเดียว โดยเฉพาะการเข้ามาของผู้เล่นรายใหญ่อีกรายหนึ่ง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการ Q1 ที่ผ่านมาเลย ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูตัวเลขหลักๆนะครับ รายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 332 ล้านบาท ก็ลดลงไปนิดหน่อยประมาณสัก 3.9%ถ้าเทียบกับปีก่อน
อืม ลดลงเล็กน้อย
แต่ที่น่าสังเกตคือกำไรขั้นต้นครับ อยู่ที่ 109 ล้านบาท อันนี้ลดลง 11.5%
อ๋อ
และที่ลดเยอะเลยคือกำไรสุทธิครับ อยู่ที่ 11.5 ล้านบาท ลดลงไปถึง 56.8%เลยทีเดียว
พึ่งเลยนะคะ ปัจจัยที่ว่ามานี่พอจะอธิบายตัวเลขขนาดนี้ได้หมดเลยจริง ๆ หรือคะ หรือว่ามีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย บริษัทเขาก็ชี้แจงว่ามีปัจจัยหลักๆ อยู่สัก 3-4 อย่าง อย่างแรกคือการปรับโมเดลการขายในช่องทางดั้งเดิมหรือ traditional trade นะครับ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะกับร้านยี่ปัว ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อยอดขายในช่องสั้นๆ เพราะว่าต้องใช้เวลาปรับตัวกันนิดหนึ่ง
เข้าใจค่ะ ก็คือต้องใช้เวลา
ใช่ครับ 2 ก็คือแผนที่จะเปิดตัวสินค้าข้าวตังในจีนนะครับ เขาเลื่อนไป Q2 แทน
อ๋อ เลื่อนไป
3 คือลูกค้า OEM ในสหรัฐมีการชะลอคำสั่งซื้อ เพราะว่าต้องการลดสต็อก ก็เลื่อนออเดอร์ไป Q2 เหมือนกัน
อืมอืม
สุดท้ายก็มีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนบ้าง แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบบางตัวที่สูงขึ้น แต่ทางบริษัทเขาก็มองว่าอันนี้น่าจะเป็นผลกระทบแค่ชั่วคราวครับ
เข้าใจค่ะ ฟังดูส่วนใหญ่เป็นปัจจัยระยะสั้นนะคะ แต่ถึงแม้กำไรจะลดลงเนี่ย จุดแข็งเรื่องความเป็นผู้นำตลาด อันนี้ยังคงชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ เจ้าสัวยังครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งเลยในตลาดข้าวตัง
เบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ ส่วนแบ่งตลาดสูงถึง 79%
โห 79%
ครับ เรียกว่าทิ้งห่างคู่แข่งพอสมควรเลย ส่วนในกลุ่มขนมขบเคี้ยวจากเนื้อสัตว์ หรือ Meat Snack เนี่ย ก็มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 62%
ก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะ
ครับผม แล้วก็ยังไม่นับรวมที่เขาได้รับรางวัล Most Admired Brand ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ด้วยนะฮะ อันนี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้ดี
ค่ะ 79%ในตลาดข้าวตังนี่ แทบจะเรียกว่าครองตลาดเลยนะคะ และมีประเด็นใหญ่อีกเรื่องที่น่าจับตามากคือ การที่ TKN หรือเถ้าแก่น้อยเข้ามาลงทุนด้วย
ใช่ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย คือณสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย TKN เขาเข้ามาถือหุ้นเจ้าสัวอยู่ 5.36%
5.36%
ครับ กลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 2 ซึ่งเขามองว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ
อืม
สิ่งที่ทุกคนจับตามองมาก ๆ เลยก็คือเรื่อง Synergy หรือว่าการผนึกกำลังที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ Synergy นี่จะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
ก็มองกันหลายด้านเลยครับ ทั้งเรื่องการใช้เครือข่ายส่งออกที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ TKN ซึ่งเขามีอยู่ 50 กว่าประเทศแล้วนะฮะ มาช่วยเสริมช่องทางต่างประเทศให้เจ้าสัว
อ๋อจริงด้วยเถ้าแก่น้อยเขาเก่งเรื่องส่งออก
ใช่ครับ แล้วก็มีการร่วมกันสร้างแบรนด์ การพัฒนานวัตกรรมสินค้าร่วมกัน หรือแม้แต่การกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจด้วย
การเข้ามาของ TKN นี่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจาก Synergy ที่ประกาศแล้ว อาจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วแบบนี้กลยุทธ์หลักๆ ของเจ้าสัวเองหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ เขาจะขับเคลื่อนธุรกิจไปทางไหน
ทางเจ้าสัวเองก็มีแผนชัดเจนในหลายด้านครับ อย่างแรกเลยคือต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้คือเดินหน้าเต็มที่เลย จากปีที่แล้วส่งออกแค่ 12 ประเทศ ตอนนี้ขยายไป 21 ประเทศแล้วนะครับ
โหเร็วมาก
ครับ แล้วก็ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนส่งออกเป็น 30-35%ภายใน 3-5 ปีข้างหน้า ตลาดหลักๆ ก็ยังเป็นจีนกับสหรัฐ แต่ก็กำลังบุกไปยุโรปออสเตรเลียเพิ่มเติมด้วย
การขยายจาก 12 ไป 21 ประเทศในเวลาไม่นานนี่ถือว่าเร็วมากเลยนะคะ มีสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะที่ทำได้ดีในต่างประเทศ
มีครับ ตัวที่โดดเด่นมากๆ เลยตอนนี้คือปลาแท่งหรือ fish stick นะครับ
ปลาแท่ง Fish Stick
ใช่ครับ ได้รับการตอบรับดีมากในจีน เริ่มวางขายในร้านค้าปลีกใหญ่ ๆ แล้ว แล้วก็มีแผนขยายเพิ่มอีก ส่วนในประเทศเนี่ยก็ต้องรักษาเป็นผู้นำไว้
ค่ะ
พร้อมกับเน้นสินค้ากลุ่ม Better for You หรือที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ซึ่งตลาดนี้มันโตเร็วกว่าตลาดขนมทั่วไปนะฮะ
อ๋อ เทรนด์สุขภาพกำลังมา
ครับ แล้วช่องทางออนไลน์ก็โตเร็วมากเลย จากเดิมแค่ 2-3%ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 8%ของยอดขายแล้ว
อืม โตเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ส่วนช่องทางดั้งเดิม หรือ traditional trade เนี่ยกำลังปรับโมเดลร้านยี่ปัวเป็นแบบขายตรงมากขึ้น เพื่อให้บริหารจัดการง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยเรื่อง margin ในระยะยาวด้วย
การเน้นสินค้าสุขภาพเป็นเรื่องดีค่ะ แต่ตลาดนี้การแข่งขันก็สูงมากเลย ทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ เจ้าสัวมีจุดแข็งอะไรที่จะสู้ในเกมนี้คะ นอกจากชื่อเสียงเดิม
นั่นก็เป็นความท้าทายครับ แต่เจ้าสัวก็มีเรื่องนวัตกรรมเป็นอีกแกนหลักของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ยังคงตั้งเป้าออกสินค้าใหม่ปีละ 15-20 รายการ แล้วก็น่าจะได้เห็นการร่วมมือกับ TKN ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วย
อ๋อ ใช้ synergy ตรงนี้
ใช่ครับ สุดท้ายก็คือเรื่องประสิทธิภาพ อันนี้ก็สำคัญมาก มุ่งเน้นการบริหารจัดการต้นทุน ปรับปรุงกำไรขั้นต้น ผ่านการเลือกขายสินค้าที่กำไรดี หรือ Product Mix
ค่
การจัดซื้อที่ได้ประโยชน์จากขนาดหรือ economy of scale การลดของเสียในโรงงาน การนำเครื่องจักรมาใช้มากขึ้น แล้วก็เรื่องพลังงานทดแทนอย่าง Solar Roof ที่ตอนนี้เขาติดตั้งเฟส 3 แล้วด้วย
ฟังดูเป็นการปรับตัวรอบด้านเลยนะคะ ทั้งรับเทรนด์สุขภาพ ใช้จุดแข็งเดิมคือแบรนด์ตลาดในประเทศ แล้วก็อาศัยการร่วมมือกับ TKN เพื่อโตในต่างประเทศ แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่
โดยสรุปก็คือแม้ว่าเจ้าสัวจะเจอความท้าทายระยะสั้นจากผลประกอบการ Q1 ที่ลดลงนะฮะ ซึ่งบริษัทมองว่ามาจากปัจจัยชั่วคราวแหละ
ๆ ค่ะ
แต่เขาก็วางกลยุทธ์ไว้ชัดเจนมาก ทั้งการรักษาฐานที่มั่นในประเทศ การบุกตลาดต่างประเทศอย่างจริงจังมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการสร้าง synergy กับ TKN
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นก้าวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าการผนึกกำลังกับ TKN ครั้งนี้เนี่ย จะเป็นแค่การเสริมทัพ หรือว่าจะสามารถพลิกเกมสร้างการเติบโตครั้งใหญ่ให้เจ้าสัวในตลาดขนมขบเคี้ยวที่การแข่งขันสูงมากได้จริงหรือเปล่า แล้วก็การเดิมพันกับเทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรงเนี่ย จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เจ้าสัวเติบโตได้อย่างยั่งยืนไหม
แน่นอนครับ ซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ